หลายๆคนใช้ไหมขัดฟันแล้วเจ็บเหงือกจังเลย ใช้แล้วก็ไม่อยากจะใช้ วันนี้หมอจะมาแชร์เทคนิควิธีใช้ไหมขัดฟันยังไง ให้ไม่เจ็บเหงือกก่อนนะคะ แบบคนที่ไม่เคยใช้ไหมขัดฟันเลยนะคะ มันจะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ แล้วก็ ดึงออกมา ถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้เลยนะ ก็ประมาณเอาเท่าประมาณบ่าของตัวเองนะคะ เป็นความยาวที่ จะหัดใช้ได้สบายนะ แล้วก็มันจะมีที่ตัดอย่างนี้ก็ตัดชึบ เนาะ เสร็จแล้วพันกับนิ้วนะคะ โดยทั่วไปหมอจะให้พันกับนิ้วกลาง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราพันกับนิ้วกลางแล้วมันแน่นอย่างนี้แล้ว เราสามารถใช้2นิ้วเนี้ย นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ดันไหมไปไว้ตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นถ้าเป็นฟันหลังหมอก็จะใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปข้างในใช่ป่ะ เพราะว่าฟันนิ้วชี้เรายาวกว่า เป็นฟันข้างหน้าเราก็ใช้นิ้วโป้งช่วย นิ้วชี้ช่วย สาเหตุที่คนใช้ไหมขัดฟันแล้วเจ็บ เพราะว่า ใช้แบบลอยๆ มือลอยๆหมดเลย ไม่มีมือไหนที่ค้ำเลย เทคนิคที่หมอจะให้ทำก็คือ เขาเรียกว่าวางเรส วาง พักนิ้ว หมอทำให้ดูนะ เอาฟันหลังก่อนจะเข้าใจง่ายกว่า สมมติถ้าเป็นฟันหลังใช่ปะ หมอเอานิ้วเข้าไปอย่างนี้ มือหนึ่งหมอจะพักไว้ที่ฟัน นะ เห็นนิ้วนี้ไหม นิ้วนี้หมอพักไว้ที่ฟันของตัวเอง นิ้วนี้ไม่เคลื่อน เคลื่อนนิ้วทางนี้นะ ดังนั้นเราจะไม่เจ็บ เพราะว่ามันควบคุมมือได้ง่ายกว่า การที่แบบจะกระแทกลงไปทั้งสองนิ้ว เอานิ้วหนึ่งพักไว้ ทำเร็วๆให้ดูนะ จากข้างหลังมาข้างหน้า สังเกตนะคะ มือนึงจะค่อนข้างอยู่นิ่งๆ เพราะว่าเป็นมือที่พักไว้ ในขณะที่อีกมือนึงเป็นมือที่แบบทำงาน นึกออกปะ มันจะไม่กระแทกเหงือกแล้วมันจะไม่เจ็บนะคะ นี้ถ้ามาข้างนี้เราก็สลับกัน ดูออกไหม มือนี้ค้ำอยู่เห็นปะ อีกมือนึงทำงานคราวนี้ จะได้ไม่เจ็บ นี้มาดูฟันล่างนะ เริ่มเข้าใจยัง อันนี้หมอใช้การหนีบแขนด้านนี้เอาเพื่อให้แขนข้างนี้มันนิ่ง ถ้าข้างหน้าล่ะ ถ้าข้างหน้าเนี่ยบางทีเราไม่รู้จะพักตรงไหนเนาะ ใช้แขนน่ะหนีบกับตัวไว้
แล้วก็แอบพักนิ้ว
ดูออกไหมหมอพักนิ้วตรงไหน อย่างอันเนี้ยหมอเอาวางไว้ที่ฟันล่างนะ มือเนี้ยพักอยู่ที่ฟันล่าง มือที่ทำงานคือมือนี้ ตึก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 ไม่ว่าหมอจะดึงดูแบบรุนแรงแค่ไหน แต่หมอจะไม่เจ็บเลย แล้วก็เลือดไม่ออกด้วยนะจ๊ะ ขาวสะอาด <laughs> เหงือกแข็งแรงมาก เนี่ยวิธีง่ายๆที่ทำให้ใช้ไหมแล้วไม่เจ็บนะคะ สรุปการใช้ไหมขัดฟันให้ไม่เจ็บเหงือกก็คือวิธีการทำให้ ไหมมันไม่กระแทกเหงือกนั่นเองนะคะ คือเราไม่ไปทำร้ายเหงือกแล้วเหงือกจะได้ไม่ร่นด้วยนะ ไม่ว่าจะฟันหน้าฟันหลังถ้าสังเกตดูเนี่ยการทำให้มือเรานิ่งก็คือหัวใจของข้อนี้เนาะซึ่งมีวิธีการ2อย่างที่หมอแนะนำอันแรกก็คือใช้การเอานิ้วเราข้างนึงเนี่ยพักไว้ตามริมฝีปากตามฟันของเราอะคะที่มันอยู่นิ่งแล้วก็ช่วยให้อีกข้างหนึ่งทำงานได้นิ่งขึ้นนะคะ หมอใช้ร่วมกับการหนีบแขนนะถ้าเกิดว่าเราแขนเรายาวๆเงี้ยจะทำอะไรมันไม่ค่อยมั่นคงใช่ไหมแต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราหนีบแขนให้สั้นลงมาเนี่ยเวลาทำงานมือเรามันจะนิ่งกว่านะคะดังนั้นโอกาสที่ฟลอสจะไปกระแทกเหงือกมันก็น้อยกว่านะใช้2หลักการนี้แหละที่หมอใช้มาตลอดแล้วก็ทำให้ไหมขัดฟันไม่ลงไปกระแทกเหงือกให้เหงือกร่นนะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมที่บอกว่าตอนแรกๆทำอาจจะมีเลือดออกนะเพราะว่าเวลาที่เหงือกเราอักเสบถึงเราไม่ไปกระแทกไม่ได้ทำให้เกิดแผลอะไรเลยแค่แตะมีอะไรไปแตะเนี่ยก็จะเลือดออกง่ายแล้วเพราะว่ามันเป็นอาการของเหงือกอักเสบเลยที่ไม่เจ็บแต่ว่าเลือดออกนะคะถ้าเกิดว่าทำได้ดีทำได้อย่างถูกต้องทำได้สะอาดเนี่ยประมาณ2อาทิตย์เหงือกเราจะดีขึ้นแล้วเราจะเห็นเลยว่าเลือดที่เคยออกอ่ะมันหายไปเพราะว่าเหงือกเราดีขึ้นไหมขัดฟันถ้าใช้ได้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะป้องกันทั้งฟันผุและโรคเหงือกแล้วก็กล้ามเนื้อมือเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ฝึกได้เราฝึกเขียนหนังสือยังเขียนได้เลยทำไมเราจะไม่ฝึกใช้ไหมขัดฟันล่ะเพราะว่ามันป้องกันโรคให้เราได้จริงๆนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ สอนดูแลฟันต้นทุนต่ำทำได้จริงโดยหมอเจหมอฟันลงจอนะคะถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยโดยเฉพาะเรื่องการดูแลตัวเองนะคะเพจหมอฟันลงจอยังสนับสนุนให้ทุกคนเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ทั้งในกลุ่มใน inbox ในแฟนเพจใน YouTube แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ